อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 20 ธันวาคม 2024 นะครับ ขณะนี้เวลา 5:49 น.ตรงกับวันที่ 20 เนี่ยนะฮะ ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายฤดูกาล 2024-25 คู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้าย เริ่มเตะตี 3จบไปเมื่อ สักครู่นะฮะ สักครู่สักพักหนึ่ง ผลปรากฏว่าสเปอร์ ต้อนรับการมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้4-3โอ้แอดมินผิดหวังอยากให้แมนยูชนะ ก็ ตกรอบครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาสรุปผลทีมที่ได้เข้ารอบตั้งแต่เมื่อวานนี้มาเลยครับ อาร์เซนอล นิวคาสเซิล ลิเวอร์พูลแล้วก็สเปอร์นะครับก็เป็นไปตามที่กูรูหลายๆท่าน วางไว้ ว่าจะต้องเป็นเช่นนี้เดากันถูกเป๊ะเลยครับรวมทั้งแอดมินด้วยถูกเป๊ะเลย ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูการจับฉลากกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ เว็บยังไม่ขึ้นเลยครับว่าผลการประกบคู่เนี่ยในรอบรองชนะเลิศเนี่ย ใครจะพบกับใคร บ้างอะไรประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆนะครับวัน คู่พรีเมียร์ลีกนัดต่อไปเนี่ย วันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ย ที่แน่ๆลิเวอร์พูลจะไป จะต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ แล้วก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไปบู๊ กับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็เดี๋ยวเราดูโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับเราไปดูโปรแกรมอีกทีหนึ่งแอดมินโหลดขึ้น ตอนเที่ยงคืนมั้งเมื่อคืนนี้ ก็ ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ ประมาณทุ่มครึ่งก็น่าจะไปถึงสนามราชมังคลานะครับ ไปดูเกมรุกของทีมชาติไทยเรานะครับ ในฟุตบอลอาเซียนครับ ว่าจะ สามารถ ยิงได้กี่ลูกนะครับ กัมพูชาเข้ามาแบบต้องการชัยชนะเพราะว่า มีโอกาสเข้ารอบอยู่ว่าอย่างนั้นนะ วันก่อนนี่เหมือนพูดเหมือนจะยกธงขาวอะไรประมาณนี้โอ้นักเตะเจ็บนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย พอไปดูทีมอื่นมันก็เจ็บเหมือนกันนะทีมชาติไทยก็เจ็บกันอื้อซ่าเหมือนกันอะไรประมาณนี้ เพราะว่าโอ้โหแต่ละเกมที่ลงไป มันก็ต้องปะทะมันก็ต้องเจ็บ เขาบอกว่าเขาไม่ได้หมุนเขาใช้นักเตะเดิมๆไม่ได้หมุนเวียนอะไรประมาณนี้ยังไง เจอกันเย็นนี้ มาเมื่อวานเนี่ยตอนค่ำๆบอกว่าต้องการชัยชนะเจอกับทีมไทยต้องการชัยชนะมา จะได้สนุกสนุก ถึงลุงเนวินทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ออกมา แถลงการสั้นๆเมื่อวานนี้ ก็เข้าใจทั้งแอดมินเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งทีมหลายๆทีมนะครับ ก็ ท่านเอานักเตะไป3คนก็ไม่ได้บุบสลายไม่ได้เอาไปลงอย่างเงี้ย เขาจะเอาไปเป็น PR อะไรประมาณนี้นะครับที่ปล่อยออกมาที่อาเซียนครับเนี่ย จริงๆท่านเนวินท่านบอกว่าจะ ต้องการ ในความรู้สึกลึกๆเนี่ยอยากจะให้ใช้ U23 หรืออะไรประมาณนั้นในการสู้ศึกในครั้งนี้เพราะว่าไม่ใช่ นักเตะ เกรด A ที่ดีที่สุดอะไรประมาณนั้นก็แอดมินก็เข้าใจแล้วแหละก็ ท่านก็เสียสละมาเยอะอะไรประมาณนี้ ก็ฟังดูก็ไอ้นี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับสารคามในบอล FA ครับนะ แก เงิน 30% ที่ส่วนแบ่งที่ได้มาประมาณกี่แสนไม่รู้แกยกให้ มหาสารคาม ปูม่วงหมดเลยแหละว่างั้นเถอะเพื่อก็บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วเนาะ <laughs> เพราะว่า ลูกอีสานด้วยกันนะครับ ก็เข้าใจครับ ก็เป็นข่าวนะครับเป็นข่าวนะครับแอดมินก็มาเล่าแต่ว่ามีรายละเอียดอยู่แล้วที่หารับชมไม่ยากนะไม่ยากไม่ยาก ก็ตามนี้ครับผมอ่ะเราพบกันนะครับเย็นนี้ฟุตบอลอาเซียนครับ ก็สรุปอีกรอบอีกครั้งหนึ่งครับคาราบาวคัพรอบ8ทีมสุดท้ายอาร์เซนอลนะครับเมื่อวานนี้เอาชนะคริสตัลพาเลสเข้ารอบเป็นทีมแรก นิวคาสเซิลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเข้ารอบเป็นทีมที่2เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเข้ารอบเป็นทีมที่3และสเปอร์เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบเป็นทีมที่4เดี๋ยวประกบคู่อีกทีเดี๋ยวแอดมินเอามาให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะสำหรับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ